นี่เป็นต้นต้นมันปลานะครับ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัด นครพนมนะครับ เราก็เอามาปลูกไว้ที่ จังหวัดพะเยา นี้ก็เป็นต้นติ้วนะครับ อยู่ที่หน้ากุฏิ เราปลูกไว้เช่นเดียวกันนะครับ ที่สวนภาวนา อันนี้เป็นใบยี่หร่านะครับ มาจาก นครพนมนะครับ นี่เป็นต้นมะยมชิดนะครับ ตอนนี้สูง ท่วมหัวแล้วนะครับ ชมพู่ที่เราปลูกไว้ สูงท่วมหัวแล้วนะครับ อยู่ที่สวนภาวนาแห่งนี้ เป็นต้นว่า เราปลูกไว้ ที่สวนภาวนาเช่นเดียวกันนะครับกำลังเจริญเติบโต โตวันโตคืนนะครับตอนนี้ นี่ก็เป็น ผลไม้ชื่อว่าต้นทับทิม เราก็ปลูกไว้ที่สวนภาวนาเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นต้นมังคุด นะครับ เป็นผลไม้ ที่เราปลูกไว้เป็น ส่วนผสมนะครับ อยู่ที่สวนภาวนาเช่นเดียวกันนะครับ โตวันโตคืน ขนุน เราปลูกไว้ เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็โตวันโตคืนเช่นเดียวกันนะครับ ต้นมะไฟนะครับที่เราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว ต้นไม้ก็โตวันโตคืนนะครับ เป็นต้นสะเดานะครับ เราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้โตมากเลยนะครับ ต้นสะเดานะครับ ต้นมะยม กำลังโตวันโตคืนเลยทีเดียวนะครับ ที่สวนภาวนาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นโคนาโดนะครับ โตเร็วมาก อยู่ที่สวนภาวนาแห่งนี้นะครับ นั่นก็เป็นต้นลิ้นจี่ ต้นลิ้นจี่นะครับ ที่เราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกัน สวนเอ่อเป็นสวนผลไม้อยู่ที่ สวนภาวนา ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ นั่นก็เป็นกล้วยกล้วยหิน ต้นอ้วนมากนะครับ มีต้นเชอรี่ออกผลแล้ว นะครับ อันนี้เป็นมะยม นั้นเป็น มอนเชอร์มอนมอนมอน เบอร์เบอรี่นะครับลำไย ทับทิม ลิ้นจี่ นี่ก็เป็นต้นลิ้นจี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นโคนาโด โตเร็วมากนะครับ นั่นก็เป็นต้นขนุนนี่ก็เป็นต้นขนุน โตเร็วมากนะครับ อันนี้ต้นมะไฟช้าหน่อยนะครับ แต่ว่า แตกพุ่มดีนะครับ แตกกิ่งดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็น มะม่วงนะครับออกผลแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็ออกผลปีนี้ดกมากนะครับปีนี้นะ แล้วก็มะไฟเห็นไหมครับ เชอรี่มะขาม และอยู่ด้านในอีกนะครับเราก็จะปลูกไว้ ประมาณ สักสี่ห้าสิบต้นนะครับแล้วเราก็จะปลูกไปเรื่อยๆซึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็คือเดินจงกรม นะครับถ้าผลิตดอกออกผลมา เราก็จะนำผลิตผลอันนี้นะครับไปแบ่งปันให้กับบรรดา พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่อยู่ข้างนอกหรือว่าท่านที่มาปฏิบัติธรรมก็สามารถที่จะ นำไปบนำมาบริโภคได้นะครับ วันนี้เรานำบรรยากาศดีๆนะครับ ของสวนภาวนาตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา วันนี้ ลำลาไปก่อนนะครับคราวหน้าจะนำคลิปดีๆมาฝากสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ